สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแอมก็อยู่ที่ Absolute Health อีกแล้วนะคะคำว่าอีกแล้วก็คือแอมมาที่นี่บ่อยมากๆเลยนะคะ ก็มาทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ และตอนนี้ช่วงนี้กระแสมาแรงมากๆกับการให้วิตามินทางหลอดเลือดนะคะอ่าแต่อยากรู้ละสิว่าทำไมแอมถึงเลือกมาทำที่นี่ วันนี้นะคะแอมก็เลือกเป็นตัว Megadose วิตามินซีนะคะ ตัวนี้มีส่วนประกอบหลักๆนะคะ มาจากวิตามินซีเข้มข้นนะคะ ช่วยกระตุ้นภูมิต้านทาน ช่วยลดอาการอ่อนเพลีย อ่อนเพลียเรื้อรัง หรือว่าหน้าตาไม่สดใสหน้าตาโทรมค่ะ และยังช่วยสำหรับผู้ที่เป็นหวัดบ่อย แล้วก็ตัวนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะคะ และสำคัญสุดๆนะคะ ที่แอมเลือกมาที่นี่นะคะ เพราะว่าเป็นสูตรนะคะ เฉพาะของคุณหมอนะคะ และแอมก็ยังมั่นใจปลอดภัยแน่นอนนะคะ อะไรที่คุณหมอเลือกมาให้แอมนะคะ แอมก็มั่นใจค่ะว่าดีค่ะ แต่ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าแอมรู้มาว่านะคะ ที่นี่เขามีทรีทเมนต์ตัวหนึ่งนะคะ ที่เหมาะกับแอมมากๆ เนื่องจากว่าช่วงนี้แอมทำงานเยอะนะคะ นอนไม่หลับเลย เวลาจะนอนแต่ละครั้งนะคะ ก็คิดถึงแต่เรื่องงาน ดังนั้นเนี่ยทรีทเมนต์ตัวนี้ถ้าแอมทำไปแล้วเนี่ยเขาจะช่วยทำให้แอมเหมือนแอมเนี่ยได้พักผ่อนนั่นเองนะคะไปเดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ งั้นเอาอย่างนี้เลยละกันนะคะ แอมขอถามเลยว่าเจ้าเครื่องตัวนี้ค่ะ เขาจะช่วยนะคะ แอมยังไงได้บ้างแล้วตัวนี้เรียกว่าเครื่องอะไรคะ
ค่ะ เครื่องนี้นะคะเรียกว่าเครื่อง คิว อาร์ เอส นะคะ เป็นเครื่องที่ช่วยปรับสมดุลประจุในร่างกายนะคะ อย่างที่เราเห็นก็คือทุกวันนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็จะมีการใช้เครื่องมือสื่อสารกันเยอะมากนะคะ ทั้งมือถือแท็บเล็ต แล้วก็พวกเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ประจุต่างๆในร่างกายของเราเกิดเสียสมดุลไปนะคะ เจ้าเครื่องนี้ก็จะทำให้ช่วยปรับสมดุลของประจุในร่างกายของเราให้กลับสู่ภาวะที่ปกติยิ่งขึ้นนะคะ โดยที่ วิธีการเนี่ยก็คือก็แค่นอนนะคะ แล้วก็ถอดพวกเครื่อง เครื่องแต่งตัวต่างๆนะคะ ที่เป็นเหล็กหรือเป็นแบบเครื่องเงินหรือว่าแม่เหล็กออกไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลานอนแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับสู่ภาวะที่สมดุลมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
มีการนอนหลับที่ดีขึ้นลึกขึ้นนะคะ แล้วก็จะช่วยทำให้สมดุลของอารมณ์เราเนี่ยกลับสู่ภาวะที่ปกติยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะคะ แอมดูแลตัวเองด้วยการทำทรีทเมนต์ทุกขั้นตอนจริงๆนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมาดูแลตัวเองแบบแอมสามารถจองล่วงหน้าได้ตามนี้เลยนะคะ วันนี้แอมขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ